ลองจินตนาการว่าอยู่ในวันที่ไม่มีใครชม ไม่มีใครกดถูกใจ ไม่มีคนติดตาม ไม่มีเงินรางวัล ไม่มีชื่อเสียงเหลืออยู่เลย แต่เรายังต้องตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และเลือกทำอะไรสักอย่างในชีวิต คำถามคือ อะไรทำให้เรายังอยากพยายามต่อไป ในวันที่ไม่มีสายตาใครมองเห็นเรา ถ้าวันหนึ่ง ทุกคนหายไปหมด ไม่มีใครรู้เลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่เรายังเลือกทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แสดงว่าสิ่งนั้นมีความหมายลึกซึ้งต่อหัวใจของเรา แรงผลักดันที่แท้จริง ไม่ได้มาจากคำชม หรือเสียงปรบมือ แต่มาจากความรู้สึกภายในว่า การลงมือทำสิ่งนี้ทำให้เราภูมิใจ เห็นคุณค่าในตัวเอง และรู้สึกว่าชีวิตกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ลองหลับตาเงียบๆ แล้วถามใจตัวเองว่า หากไม่มีคนดูเลย เราจะยังอยากทำสิ่งนี้อยู่หรือไม่ คำตอบในใจคุณคือที่มาของแรงบันดาลใจที่แท้จริง